สวัสดีค่ะ อุเองค่ะ เดี๋ยววันนี้เนี่ย อุจะมาบอกวิธีการอ่านโน้ตใน YouTube อะที่เพื่อนๆเห็นกันอะแล้วสามารถกดเป็นเพลงตามที่เพื่อนๆต้องการได้เลย เดี๋ยวเพื่อนๆมาดูสิ่งที่อุเขียนให้ เดี๋ยวอ่านแว็บเดียวอะเดี๋ยวทำเป็นเลย ลองดูค่ะ ไป อ่ะทีนี้เพื่อนๆเนี่ยต้องรู้จักห้าเรื่องก่อนนะหนึ่งอุเขียนให้นี่ รู้จักตัวโน้ตก่อน อ่า แล้วก็จุดข้างบน จุดข้างล่าง ตัว sharp แล้วก็ตัวแฟลตจุดบนคือ เล่นสูงกว่าตัวโน้ตเดิมหนึ่งห้อง จุดล่างคือเล่นต่ำกว่าตัวโน้ตเดิมหนึ่งห้อง sharp คือขึ้นจากตัวโน้ตเดิมครึ่งเสียง ส่วนแฟลตคือลดจากตัวโน้ตเดิม ครึ่งเสียง อ่ะดูตัวโน้ตนะ นี่เลย เห็นไหม เขียนให้แล้ว เห็นปะโด เร มี ฟา ซอล ลา ที แล้วก็โดสูง สัญลักษณ์ตามนี้นะ ตามที่อูเขียนเลย เดี๋ยวเพื่อนๆเนี่ยจะได้เห็นกัน โอเค เดี๋ยวอูทำเป็นตัวอย่างการกดให้เพื่อนๆดู แต่ก่อนอื่นมาดูนี่ก่อนนี่ อันนี้แหละสิ่งที่เพื่อนๆจะเห็นใน Google อ่า เห็นไหมเห็นป่ะเขาจะมีลาต่ำทีต่ำเลมีมีฟา sharp อ่ะ เดี๋ยวเราลองมาเล่นกันนะคะ จากกระดาษมาเป็นเปียโนของจริงบ้างนะคะ นี่กระดาษที่เขียนให้เป็นตัวนี้ โด เร มี ฟา โซล ลา ที โด คือตรงนี้นะ ตรงกลางเลยเห็นปะเปียโนยาวเฟื้อยเลย ทีนี้เนี่ย เราเอา C ตรงกลาง C ตรงกลางของเราเนี่ยจะอยู่ตรงนี้ อ่ะเพื่อนๆดูนะ C ตรงกลางคืออยู่ตรงนี้นะ โอเค ไล่ได้เลย โด เร มี ฟา โซ ลา ที โด โด ตามกระดาษนะ โอเค ทีนี้ครึ่งเสียงหรือว่า เอ่อ ขึ้นครึ่งหรือว่าลดครึ่งเสียงเนี่ยมันคืออะไรตรงนี้ ระหว่างขาวไปดำ เขาเรียกว่าครึ่ง ระหว่างดำไปขาวก็เรียกว่าครึ่ง ดังนั้นจากโดไปเล ครึ่งบวกครึ่งเป็นอะไรเพื่อนๆ เป็นหนึ่งถูกไหม หนึ่งเสียง โดไปเล คือหนึ่งเสียง อุอยากให้โดขึ้นครึ่งเสียง หรือโดติด sharp ก็คือตรงนี้ โอเคไหมอุอยากให้เลลงครึ่งเสียงก็คือเลติดแฟลตคือตรงนี้ ครึ่งเสียง โอเคไหมเพื่อนๆ อันนี้เป็นวิธีการดูขึ้นครึ่งเสียงหรือว่าลดครึ่งเสียงนะคะ อ่ะโอเค อันนี้เป็นตัวโน้ตเพลงนะที่เพลงเป็นทุกอย่างอะที่เพื่อนๆเห็นกันอุเอามาเขียนให้ดูเห็นไหมลา ต่ำ ที ต่ำ เล มี มี แล้วก็ฟา sharp ฟาสูง ครึ่งเสียงอ่ะเรามาดูกันอ่ะอันนี้แป้นอึ๊บนะ อันนี้ปกตินะ โด เร มี อันนี้ธรรมดา อันนี้ลา ลาธรรมดาทีนี้ลาต่ำก็ลดลงไปหาลาต่ำนี่ไงอยู่นี่โอเคไหมโอเคต่อไปทีต่ำอันนี้ลาต่ำนะ อ่ะทีธรรมดาอยู่นี่อึ๊บ ทีต่ำไล่ลงไปอันครึ่งอ่าหนึ่งห้อง ส่วนเลกับมีธรรมดาอันนี้เลธรรมดา อันนี้มีธรรมดา แล้วก็ฟา sharp อ่าต่อไปเป็นฟา sharp ใช่ปะอ่าหาฟาธรรมดาก่อนนี่ฟาธรรมดา sharp ขึ้นครึ่งเสียงอึ๊บขึ้นไป โอเคไหมเพื่อนๆทีนี้เราจะวางมือแล้วดูนะ เลทีอ่ะลาต่ำทีต่ำอยู่ตรงนี้ อ่าลาต่ำทีต่ำเล เลแล้วก็มีแล้วก็ฟาอ่ะลองดูนะลาต่ำทีต่ำ เป็นไงเพื่อนๆเห็นไหมเริ่มเป็นเพลงแล้วเพื่อนๆแค่อ่านตามตัวโน้ตโอเคไหมคะ ลองไปทำหรือว่าไปเลือกตามเพลงที่เพื่อนๆต้องการได้เลย อ่ะโอเคเดี๋ยวลองมาดูว่าเล่นกันยังไงนะคะอ่านตามตัวโน้ตสบายๆชิวๆอ่ะตามที่บอกอ่ะแล้วก็เล่นเลยอยากได้จังหวะไหนหรือว่าทำอะไรทำไปเถอะสบายๆแล้วแต่เราอ่ะอ่ะลองดูนะอูอ่านตัวโน้ตตามที่บอกแล้วนะเป็น เห็นไหม เห็นปะ เป็นเพลงเห็นยัง หรือเพื่อนๆอยากสนุกร้องด้วยเลยดิร้องร้องได้เลยเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วแม้ว่าเธอไม่เคยเป็นเริ่มมันแล้วเริ่มมันแล้วเนี่ยเพื่อนๆเอากลับไปใช้เพื่อนๆอ่านนะแล้วอยากจะทำอะไรเนี่ยไปทำเลยอูให้เทคนิคและใครมีอะไรสงสัยอะไรเนี่ยคอมเมนต์ใต้ได้หรือว่าปัญหาอะไรเงี้ยเดี๋ยวไปตอบแล้วก็เดี๋ยวอัดคลิปใหม่ๆให้ทุกเรื่องที่เพื่อนต้องการค่ะใครสนใจก็กดติดตามได้หรือใครอยากให้เพื่อนรู้อะไรง่ายๆแบบเนี้ยก็แชร์ไปเลยตามสบายเลยเพื่อนโอเค ไปก่อนค่ะบ๊ายบาย